โอ้ล้านเท่าไรเนี่ยบ่สิบห้าล้านล้านหนึ่งสิบห้าล้านโอ้ส่งรวยเนาะเอายูกีปีบ้างเนาะปะเด้อเอ้าปะเด้อเดียดร้อยทุกคนตุกคน เดี๋ยวฮันเช็บน้องมัอนี้เนาะนี่ถ่าเกิดถ้านี้มีแต่ได้พันใหญ่มีแต่ได้พันใหญ่ได้ตามตามทักทายสบายดีทุกคนหลังจากที่ห่างหายกันไปนานทุกคนเลยบุคคลได้ลงคลิปช่วงนี้แต่ว่าเมื่อนี้เฮากจะได้ถ่ายคลิปให้ทักชมแล้วกันเดี๋ยวจะเดินทางขึ้นป่านะมืัอนี้นะขับรถไทยขึ้น นด้กาไปติดตามรับชมนำกันทุกคนว่าชิมีภายในยระวังทางมาแว่เฮื่อนในผ่านก็สอบเพิ่นอีกเนี่ยเพิ่นกำลังเต็มโตทาได้ปอตัวคงแทะโอ้ แถวด้านเวียนมันมันเข่าไปดิ้นน้ำขำนะเอาแหอหมูขึ้นไปใช้น้ำบอลกันนะในพันมลทางเลยเด้วเออเห็ดน้ำตัวนั้นมันโบมานแล้วเอาตัวนี้เอาบักขี้ขานเลยเออไปปะไว้นอ่ยายไว้บักขี้ขานนี่เนียเออดี๋ยวนางเผายันช้าวชีชั่วโมงจกล้างกันเช้่ยชาบักขี้ขานนี่เนาะปะไว้หันปะไว้หันมันเผามันเผาเออเผาแล้วอดอดเข่ากระไดเอออ๋อ เตรียมเครื่องไปทุกคนเอาเห่เาเอาเนีไ้ไปใส่ในรอบนี้แต่ว่านี่ได้นากับบริขารได้อันนี้อันนี้กับบัตรขีข้ขาดแล้วน,นี่กันไปรอบนี้เอาแต่บ,บัตรขีข้ขาดไปหลายเนาะจะรอคอนก็ขีข้ขาดครับคนขีขนนข้ขาดเนี้ยก็ติกเลยบัน,นบันไดกลากำลังเชียงเดินทางกับผ่านเน็เพิ่นมาแล้วก็เลยพากันกินข้าวกันคนนึง เงี้แล้วเนี่ยผม้บญาไปเลยไปเลยเนี Hence, no. ่ยไปบุม <living noise> ิย <ath rebbe> ุดเนี่ยเนาะไก่ผู้ดานเกิไทางนเท่าบนฟาน้ำคำนั่นแหลนี่ก็แก้พื้นวิลึกเลยเนาะบบญาตข้ามมันหักเพราะเราไทยนี่ เหมืองถาวลงมาสำรวจเบมือนทุกคน้าถูกยับบัดขันแน่นอนนึงแกลายอะไรนี่เสอแนบอีกจาบวดิบ่ถูกบ่บุญญานขานมันหักบ่เนี่ยฮะ ừ. đấy nè Mở Chim được Ô sông lùi nó Áo à, nhung bay bằng nó Bọ đây Ừ Áo bọ đây Về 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 Mai năm tháng về Ô <laughs> oh, say lái phốt lẽo nè ไปไปโอ้ย oh. like, ุงสสยใส่ลายเกินแล้วไปหักแล้วโอ้ยตีลุดแล้วดิกนะบีแตกเลยไปปาเด้โตปะปาปานี่เลยปด้ปาเด้เออนี่โอ้คันนี้คงแท้เว้ยอ๋อมีขาวด้วยนะฮะอ๋อโ จักจักจักลุ่นยังอันนี้น,น,นะแห้งเลยปัดกุ้๊กอยู่รถเท่าในจกักรยไว้ยดูอบอบไปเดินทางต่อทุกคนเลยระวราทางกจะชา,ชาวบ้านแถวนี้มาค้นฟื้นนะส่วนอันเด็กน้อยเพื่นกะเห็ดรถหนูหยู่ฟื้นชอยแม่คือกันไลย เฮากับเดินทางต่อทุกคนเลยนะลงมาฮอดดานแล้วก็เปลี่ยนให้ตะนวดเพื่นครับทุกคนเดี๋เากับมานางังเอาเมย้ก่อนเจ็บก้นนะ บรรยากาศที่ขุดเคยทุกคนเลยรถเติมบระไ้ขึ้นมาป่าเกลือพ่อแดดทิตย์ะเพาะกระไรลงทิพเลยนะ,ะได้กลับมาทุกคนเป็นกำลังใจให้เบาบนให้เด้อทุกคนเลยหากับพ่อฮอดที่พักทุกคนเลยกาพานแน่เพิ่นมาก,ก่อนเพิ่นกะดงังเกล็ดดังไฟไว้ทาเรียบร้อยนี่ปลูกอู่ปลูกเป้ไว้แล้วนะแต่ก็คือจีไปรัดแรงเลยล่ะ ไปเลยวางมองน้ำห่อนไว้ไปติดตามครับชม,มนำกันทุกคนเลยเดี๋ยวเราจะพาไปรัดแรงมาเนี่ยแต่ว่าเราจะบันไดใเชือกสีชมนี้ไปไะนะโคตรในฟันกระสอบเป็นโอ้สีชมคือกันเหมือนแล้วนะวกินข้าวบ่ะอ้ากินข้าวกระเบินอะดรกินพริกเหรอฮะกนินพริกอืมนี่กินพายุได้ยือ้อ เดี๋ยวเอาเอาปันป่นปั่นอุ่นเครื่องเนาะอตอนชิบะรัดแรงเนาะออกไปหารัดแรงก่อนทุกคนเลยพอสิไดแนวมากินนะตอนนี้กันแยกย้ายกันไปหมดเลยนะส่วนเท่ากับผ่านนวดกับชิย่างไปทางเดียวแล้วก็จังคอยแยนก,กันอีกต่อหน้าพุ่นละ จุดในไกลบุเขาทุกคนก่อยตอบซื่อแต่มันบุเขามากนะ้าทุกคนขี่ฟานไม่ๆเลยนะยังเปียกอยู่ได้นี่นะนี่นี่กรขีีนี่มาซนะองกล้องเลยกล้องนี้ละไม่แห้งนะโอกาสเจอฟานมาแถวนะี้ พอหม่ทุกคนปาตัวโม่ลายโทน,นะแกส่งเข้ามาจบเชื้อเลยแต่ว่ามันตื่นก่อนวาตัวสงกับแกปะอยู่นี่แหละทุกคนจอบหมูนะพอตัวได้จอบหมูกะ่ะตื่นไปเลย งกับป่าทุกูหนักโมูอยู่ในดอนนั่นแหละโมดุดหมดุดตันวัดสำนัดกันออกมาเลยพวกมูดุดนะบุดุดแทนเนี่ยนอนพับตุ้เก็บนอนนวอนจะได้ผ่านใหญ่มาก่อนหอดตะเวียงตะเวนคือชีพ เด้ฝนตกน้ำเลยทามาเห็นโมนึงต้อพักเขาไรนกน้อยกับกระตายน้ำเลยบุญยิงปอเ็ดดอกคือบุญยิงใช่ได้ยังใช่บุญยิงมันมีได้เลยเลยยิงยังบุญยิงเออถือว่ายังแต่ในพานใหญ่เนาะนกกระเบนเต้าเลยนะเออมันจักกระเบนเลยมันมีคึ้นยีเต่ามันมีชมพกันเลยก็เลยบุญยีเต่ามากิ่นี่พ่อมูได้ในทางนสามชีโต้ก็ลังจอบ มันยังบเห็นว่าโตมันโตค่คอยจอมมามันเออใช่มูแล้วกับมูแตกบึ่นเลยมันยูงงเลยจะไปบนทางเฮาได้เห็นได้เมนอะไรเออได้เห็นได้เห็นอะไรยับไปหันมันกำลังดุดน้อยนึงคอยเห็นหอยมันมันลืมย่อมากเออหอยมันดุดนะมันดุดยังบ่หลายนะคอยก็เริ่มไปต่อไกลต่อไกลบัดขามาบัดดินเชียงตะถาตระถอยู่ <ห>ทา <ำ S 1> เดี๋ยว่าใช่ในผ่า,านใหญ <tv>. ่เพิ่นดีเพิ่นชิคึกคักชำใด้ทานโมมี่กันนี่ละปิ้งเข่าทาในผ่านใหญ่บ้างจะน้อยพี่ชี้ได้ดำแก้วคือกันและในผ่านใหญ่กันอุ่นทองทอุ่นทองทาเลยจีเข่าลมๆ่มในี่ยักษ์ใหญ่ชำใดก็ยาในผ่านนะพี่น้องเอ้ย mất này là dân ngày trong đây cái già bụi à, khảo trì gặp tam treo đó chụp một người này nhìn đấy còn chim. còn họ bấy <phải>, thế na <laughs> <Để> đánh... <laughs> bị khẩu là vợ đấy rồi đấy là vàng dài má nắng phi má phi mà năng như phi má năng như <đi>, phi <laughs> มาให้พี่น้องเบิงเนในในพานไงพ่อหมูในพานเลยเรื่องเรื่องมันคนนี้แกชงเข่าจุกเจือในนี้ขาออกมาเฉียงถุกกว่าเพราะมันย้ายกันอยู่มันกำลังออกดานบอกอย่าให้ดังยู้แจฉเธอแบบนี้แล้วงานชิพ่ะหมูดานตัวนั้นมันกำลังออกมันยังออกอีก มันหากระดุ๊กเนาะเจ้าดักบะถึกมันขอบอกให้ไปดักแจะตัวนี่งขอบบริจาคไม่ได้ดักแจะคอยกำลังออกมาแต่ลัดไก่อยู่ทางทูกข์ไปหาตัวไก่ๆอ๋ปืนกระยัดโบราณเนาะก็อดวดว่าคือดว่าชิมันน้ำเจ้าเหเฮากับฟ้าฟ้านเมีนฟ้าฟ้านฟ้านโพเฮาข้งกกันนะพี่ใช่อีพันนะฮนก็ไม่ใหม่หนึ่งคือเกลี่ยหนึ่ง มูนดูดกินมากะแตอขึ้นหัวชูในพันใหญ่เพ่นแรกเป็นชินอนเนมาเลกขนลมเนาะปูตาได้ลมลมอ้วนนะี้ตอนขขาเขาเนาะมูนดุดึกดตึดตัดอยู่แต่มันกินหลายห้เรีืยไปนาะอูหลายนี่ยัังก็กว่ำคิดๆอยู่มันมันลักแต่วไรูสองโมงบ่ายไปหาแจ้งเ่มาแจ้งมาเห็แล้วบน เดินเหนคักเงี่ยงไปโดดโอ้ยปลายคนแบบเผานี่ขั้นมันเขาดอนท่านเข่าเขาเขาโลดเข่าเงี่ยงเงี่งโลดมือใครอุลีหนคักเลยขนานั้นคนลายคนเขาลายเลยนี่เง่ยงเงี่งโลดเงหเลย้วมบไปเลยเดี๋ยกินเข้าเล็น้อยบทุกคนเดินแจ้งเงี่ยงก็ได้นะมันเข้าดองรับ คือจ้ว่ามันเข่าดอนกลางมันโอุ้ยน่ะเข่านี่แหละฮันฮันแรงเฮ้ามืาอนี้กะตำมะเขือปนกับบักทัวหน่อยหนึ่งลองทองอุ่นเครื่องแล้วก็พากันพักผ่อนงานแฉกนี่ได้อาหารแซ่บเนาะมือนี้เนาะตาทุ่มมอนี้มีแต่ในผ่านใหญ่ ยูจะได้พันใหญ่ได้ตาบใหญ่คือฝากินมันใหญ่หน่อยคลิปเลยกินนะเอาเอาเดี๋ยวขอกินอาหารแรงในมือนี้ก่อนซิมซิมเล้วก็จังสิเป้ีพักอย่างนี้ได้จำเจ้าหักแล้วมืนเนี้เอาตั้มมาช่ว ตำมะคืออะไรมะเขืออตำมะคือใส่มะคืออะไรกระกราชิมัยิ่งนกคอไว้ทาเด้อวะมาพ่อยิ่ง้ยน้ายิ่งผ่านผ่านตื่นครับผ่านยิ่งก่อนอะทุกคนกินข้าวแล้วก็นั่งพักผ่อนก่อนจักหน่อยนึงแล้วก็จุมฮาชีด้พากันไปไปการเห็นคือชิบได้นอนดอกนั่ง นางชาวเมืองชาวยังนี่และหาก็กินข้าวแล้วทุกคนเลยอ่ะสบายดีทุกคนอีกตอนตอนดึกๆนะทุกคนตีสองตอนนี้กะจะเมาก,กับทีมงานกะได้พากันลุกแล้วก็พากันไปกานะพาเนตกับตะหนวดไปํากันจนเฮานะ่จะจี้ไปผู้เดียวได้ปะเนี่ยไปบอลพ่อหมูมือหัวคำวัานเนี่ยนะ มาพอกกมังใหม่ช you know? ัดกินบ่เน no> ่พันกกเนี้อันน so, yeah> ี้นะกกไข่เน่าโกหมักใครเน่าบ่บ่ตัวกินพิลึกลี่นเนาะขาวชำพ่อกกมังให้บ่กกอันนี้ก็ะหอกขาวเบาะคันมันมีเนาะนี่นี่แล้วมันกินปานนี้เนาะโอ้เดือดตาอันนั้นก็เดือดแจ้งหาบ่หาบ่ไกลเดแจ้งเนะทุกคน ha à, lát bừng sắt nhảy của bố vợ nhàng lên, mình sẽ hao cho ha nang bồn vậy, để ha đúc bừng cái hòng này là tất thì lึก cheng ่ปป<ป>แจ่งแล้วยังเห็นอยู่เนาะปอดก็กินกันเลยมีแต่กาบมันกินเนาะแต่ว่ามันบุขามากินเฮ้ยนั่งทาสองสามชั่วโมงไปไปต่ออันนี้ก็แยกยกันไปคือเก่ากับในพันธ์กน เวเฮากเราเลื่อยๆทุกคนหาเบึงกระหอกเลยค่ะแนวมันจะเป็นไปได้แหละสำหรับเฮานะนกคอกระหอก Được rồi! được quân tốt quá <laughs> Tốt luôn rồi nè ừ. Khuyên đi đây, Ông, tốt đi ra กคนโอ้ยนีที่ชุดก็ได้กระหอกทุกคนนานแล้วทุกคนที่เฮาบ่ได้กระหอกนะได้ตัวนี้โอ้ยมัดอีเม่มันเลยบักใหญ่เลยนะ กำลังต่อไก่อยู่มาเมื่อวานนี่ก็เพาะมันอยู่แต่บทันยิงเดี๋ยวจำแจวเมื่อวาน,นแต่ว่ามันนี้ได้อันกินเลยนะถึงมันจะบุร้ายก็พอได้แล้วไปอาหารเสามันเนี่เก็บเอาผักไปกินกับอาลาบนี่แหละผักกระเม็ดทุกคนบ้านเฮาเอินผักกระเม็ด บางคนอาจจะบุหู กมาหอที่พัก,ลกเลยโอยังมุ้ไผมาเลย นี่ทุกคนพาเนตพื้นเห็ดลาบกระหอกนะโอ้ลาบแบบคล่ายๆอันครัวนะไหนทันน,นวดมาได้ยังเจ้าเตัวเดียวกระอลเดนุคโโอ้จ,อจะได้เอฟชีต่้งสายาายาไมให้ได้นไหนิเลยในพานนุคอได้นี่ช่วงนี้ขอแต่น้ขขอยขนุคอคก็คะแนนได้เพราะเมื่อกี้นี่ก็นจนเมืย เมียนเลยมารอบกินบุได้จากโตเลยรอบนี้กับพญาย่ามมาเมื่อเมื่อแล้วได้ตัวเดียวนี่พิลึกเลยมันล่มเนาะไก่บัคันเลยไก่ป่านะแล้วไก่บัคันกับบัคันต่อฮางกับบุมมีเสียงตอบเสียงยังเลยเดี๋ยวทานมาครบกันแล้วก็กินเข่าแล้วก็จบคลิปใช้เลื่องกอกเอี่ย เออมางนาเขาเน่าบเกานากับนาหะบงนากับเกเลยะกระหอวเดียวเนาะทำทีกินขอแล้วจงมันนีโอ้จงกระหลายคนเนาะลายไหนมีกดลายกระหาเลยนี่โ้กินอยู่ลดยังเบานิวจงใหเพลินนี่ิงกิบแล้วเนาะลายอยู่บเจะ่ะ กินชำนีกับไข่กว่าเนียนมะเขือมะคือจะนี่หลายนี่หมาจะคือเกลียวเลยเอาใช่ไหมเอาอยู่นี่นนเนาะเอ้มามาๆมาเำบ้มา,มาพี่ดองห้ออ,อผักหอมผักเสริมเนาะ,อะหอมเลยเด้อ ะเมออกจมบชมได้นึงมันชมบรนยากาศามือเนะิเมื่อละเกเทเมื่อร้ายด้วยม,มาายามั้แล้วมันกินกับหลับปลาคัก่งมีเ<ม>ยูเ่าเหก็ค่อยเห็นัละนงทำปองปอง,ปองแล้วมันจนแก่ไหนละ่ะจนไรเห็เนแต่กบจนแก่เทบมะนาวหองเลยข้นเน่ย

ข้ากะอินเป็นทีเรียบร้อยทุกคนไปตาระดับนะกินข้าวแล้วแล้วก็พักพรเมื่อนี้กับบื้นมืดเมือกก็ได้ชํานีน้นะเดี๋ยวคลิปหนาเอาไหมทุกคนเลยผม,มขอบใจหลายๆที่เข้ามาติดตั้มแล้วก็เป็นกําลังใจให้สําหรับคลิปนี้กะมอดไว้ชํานีน้แหลพี่น้องเอ้ยถ่าย้ึนะถ่ายก็ได้ถ่ายนะ